วันนี้กำลัง พาท่านชมถ้ำ เขาเลยนะ
วัดถ้ำเขาประทุนครับ
วัดถ้ำเขาประทุนอำเภอ
เขาชะเมา
เขาชะเมาจังหวัด
ระยอง
ระยอง อันนี้กำลังลอดถ้ำนะ วันนี้ก็ ถ้าท่านมีโอกาสก็มาดูนะมาชมเป็นธรรมชาติมาก นะ ทางวัดบริการดีมาก น้ำก็ใสสะอาดและเป็นธรรมชาติ เป็นสิ่งที่เรียกว่าหาได้โดยยากทีเดียว ถ้าท่านอยากจากกรุงเทพมาก็ไม่ยากนะถามที่ Google เนี่ยจะเห็นทันทีว่า มาอย่างไร เดินทางอย่างไร เป็นสถานที่สัปปายะมากนะท่านอาจจะเคยเข้ามาบ้างไม่เคยเข้ามาบ้างมาเที่ยวบ้างมีญาติโยมมาเที่ยวกันเป็นอย่างมาก วันนี้ก็ถือโอกาส อันนี้ต้องระวังศีรษะด้วยนะ ต้องระวังศีรษะด้วย เพราะว่า ช่วงที่น้ำลงเนี่ยนะก็สามารถจะลอดถ้ำได้ แต่ว่าถ้าตอนที่น้ำขึ้นเนี่ย ก็ลำบากหน่อย แต่ในระยะนี้